รอนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ไอ้ ส้มมันจะมาไม่รู้จะเรียกฟักทองยังไงเออนั่นดิ พวกมึงนี่ไม่สนใจกูเลยตอนนั้นที่กูตายไม่มีใครไปช่วยกูเลยขอบคุณมากเลยไอ้แก้วมังกร ไม่เป็นไรฉันเชื่อได้เยอะแล้ว เออพวกมึงกูมาแล้วเอาพวกมึงพาใครมาด้วยเนี่ย สวัสดีกู เพื่อนพวกมึงกูขอเข้าแก๊งด้วยได้ไหมกูไม่เข้า เอามึงเอากระทะที่เอาไว้ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างมาทำไมอะอ๋อ พอดีว่า วันนี้จะมาทดสอบกระทะนี้กันเฮ้ยอย่าเอามาใกล้กูกูกลัว เออไม่ต้องกลัวหรอกอ้าวแล้วไอ้กระบองเพชรหายไปไหนอะ มันเหรออ๋อมันก็ไป จะพูดว่ายังไงเดียคือ ไปฝึกร่างกายตัวเองหลังจากที่เข้าสิงตัวเองอะเอออ๋อโอเคไปทุกคน ไป ล่าท้าผีกัน กูควรดีใจปะเนี่ยเออใช่ใช่ใช่หุบปาก เออก็ได้ไปเถอะทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้วไป เสียงฝนเดี๋ยวมันจะกลบคลิป เดี๋ยวเมื่อกี้ขับรถเมื่อกี้ทำเมื่อเพื่อนเราหายไปไหนอะ อ๋อรถพวกเราเสียแล้วตอนนี้ก็มืดมากพอแล้ว ไม่รู้ด้วยเพื่อนพวกเราหายไปไหนดีนะฉันเตรียมแคมป์ไฟมาด้วยเอ๊ะถ้านายเตรียมมาก็เป็นพวกเขาไม่มีแคมป์สิ เออว่ะแล้วเราจะไปหายังไงอะตอนนี้มันก็มืดแล้วอะว่าเราไปไม่ได้หรอกเพื่อนพวกเราต้องพักอยู่ตรงนี้หวังว่าเพื่อนอาจจะปลอดภัยก็ได้ เออก็ได้วะ เออทุกคนไม่สงสัยหรอว่าเอเลี่ยนกับแก้วมังกรไปไหนตอนนี้พวกเรา สูญเสียพวกเขาไปแล้วพวกเขาได้เจอผีแน่ เอาแล้ว นายอย่าลืมนะว่ากองไฟอยู่กับพวกเขาอะ ไม่อะพวกเราไม่สามารถออกไปได้เพราะข้างนอกอะผีเยอะมากพวกเราต้องใช้เทียนนี่แหละ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเทียนดับ เออว่ะ โอ้ยเชี่ยพวกเราต้องรีบตามหาพวกเขาเร็วแต่ว่าจะตามหาไงตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นายได้ยินเสียงไหม เออว่ะกูได้ยินเสียงเหมือนกัน เสียงรู้สึกเหมือนอยู่ข้างหลังนายอะโอ้แต่เพื่อนใคร บอกแก ตาย เฮ้ยมึงเป็นใครอะอย่าคิดเข้ามาด้วย เฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยก็ไม่ได้ช่วยมึงไม่ได้หรอก ถามว่าฉันเป็นใคร ฉันคือซามูไรสมัยก่อน แล้วฉันไปทำอะไรแกโกรธ เปล่า ฉัน อยากแก้แค้นแก้แค้นอะไร ไม่บอกแกหรอก เดี๋ยวนี้แก ตายช่วยฉันด้วยฉันโดนดูดแก ต้องตาย อย่า เฮ้ย เพื่อนฉัน มันก็ตาแก แกจะทำอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้อเอ้ย จงจุดไฟ แกจะทำอะไร เดี๋ยวนะทำไมฉันรู้สึกแบบร้อนๆอ้าอ้าเอ้ย เฮ้ยมีใครได้ยินเสียงอะไรบ้างแล้วเสียงอะไรเหรอแตงโมฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนตายเลยเฮ้ยก็แปลว่ามันมาแล้ว ใช่ใช่ใช่ มันต้องมาแล้วแน่ๆก็ตาพวกแก คิดจะมาล่าฉันเหรอ ไม่ได้เหมือนไอ้ผีตัวนั้นนะเว้ยที่กระจอก อ๋อ จงระเบิด เกิดอะไรขึ้นโอ้ย เออ เป็นไงล่ะฉันระเบิดแล้วก็ทำให้เกมนี้แหลกด้วย เฮ้ยหัวร้อนเลยเว้ย ฮะ มึงกล้าท้ากูเออกูกล้าดิทำไมอ่ะ เดี๋ยวมึงก็จะเจอชะตากรรมแบบเพื่อนๆมึงอะ เพื่อนหัวควายอะไรเหี้ยกูใช้นี้ก็จบแล้ว จำไว้อย่ามากวนตีเพื่อนกูอีก เออเดี๋ยวก่อนมันวางเวงกันวะ ตอนเช้านั่นแหละ เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆพวกเราก็เกิดเออน่าสิน่าสิเออน่าสิ เออไม่ต้องสนใจหรอกเพื่อน ผีมันถูกขังแล้ว ยี่ก็บอกให้มาช่วยพวกเราแล้วถ้ากูไม่ช่วยพวกมึงพวกมึงก็บวนแล้วเออไป กลับบ้านกันเถอะไอ้ส้มมึงอย่าคิดห้าวอีกนะครับพี่ครับเออไปกันเถอะไอ้ผีมันโดนฆ่าแล้วไปทุกคนกลับบ้านได้เลย ไปกลับกันเถอะไม่ต้องอยู่ที่นี่แล้วน่ารำคาญชิบหาย เออได้ลูกพี่ไป เออมึงตายแน่